ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่เซฟมาอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ ก็ นานๆทีได้กลับบ้านที่โคราชนะครับ วันนี้ก็เลย พักผ่อนนอนเล่นอยู่แถวๆทุ่งนาก็เลย คิดขึ้นมาได้ว่าอยากจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่า ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ของพี่เซฟเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ คอกควายเป็นยังไงบ้าง บ่อที่ไว้เตรียมไว้เลี้ยงปลาทุ่งนาเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาให้ดูกันนะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เซฟด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่เซฟพาไปดูกัน ไปลุกเลยดีกว่า ไปยังไงดีเรา โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็อยากจะรีวิวให้ดูก่อนว่า อันนี้เป็นกระท่อมที่ เพิ่งสร้างขึ้นมาเลยนะครับ เป็นกระท่อมไม้นะ ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ มัน แบบอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็ไม่ได้ก่อสร้างอะไรมากมาย หญ้าก็เป็นมุงแบบนี้เลยนะครับ ก็ไว้นอนเล่นตอนพักกลางวันได้นะ กันแดดกันฝนกันลม กินข้าวกางมุ้งนอนได้ นี่กางมุ้ง นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แป๊บนึง อ่ะ ไป พร้อม ลุยใส่หมวกละ เดี๋ยวลุยแดดกันหน่อย ชุบ ชุบ โอเค ไป นี่ เราเริ่มจากอันนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นกระท่อมที่พี่เซฟอยู่เมื่อกี้นี้ อันนี้ก็คือจะให้สำหรับคนที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ ไปนอนพักนอนอะไรกันนะครับ ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จดีนะ ก็มีห้องน้ำพร้อมใช้งาน บ้านๆนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามก่อสร้างให้มันแบบ ทนแดดทนฝนทนลมให้อยู่ได้นานๆนะ ถัดมาจากห้องน้ำนี่ ถ้าใคร ได้ดูของพี่เซฟมาบ้างก็จะเห็นฟาร์มไก่ ไข่ทั้งหมดนะครับของพี่เซฟเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมดอยู่100ตัว ตอนนี้ก็เลี้ยงมาได้ประมาณเดือนกว่าๆจะ2เดือนละ ไข่ไก่ก็เริ่มออกมา ให้กับ ลูกค้าให้กับใครได้กินกันละนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็ดูนี่นะเขาก็จะ หลบๆอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาร้อนเขาอะไรกัน อากาศก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มันก็จะ ประมาณนี้แหละจะเขียวชอุ่มนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าต้นไม้ต้นอะไรมันก็จะขึ้นเยอะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานนะ หญ้าไว้สำหรับให้พวกเลี้ยงสัตว์ นี่เห็นป่ะ เป็นบ่อไว้เลี้ยงปลา ไม่ได้มีอะไรมาก นะครับ ก็เป็นบ่อที่เอาไว้รับน้ำจากทุ่งนาฝั่งทางนู้นนะครับ แล้วก็เอามาปล่อยลงมา ตรงนี้เดี๋ยวพี่เต้จะเอาปลามาลง แล้วก็เป็น กระชังด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังจะทำอยู่ เดี๋ยว จะมาเร็วๆนี้ ส่วนฝั่งทางนู้นเลย ทางนู้นเป็นคอกควายนะครับ ควายที่มีอยู่ในคอกณปัจจุบันตอนนี้มีอยู่3ตัว ก็เป็นของที่บ้านไม่ได้ของพี่เซฟเองทั้งหมดนะครับ ก็รวมๆกันนะเป็นของพี่ชาย แล้วก็อันนี้เป็นเห็นที่เป็นกระมังนะก็เป็น แหนที่เอาไว้สำหรับให้ไก่กินเมื่อกี้แหละ แล้วก็หญ้าต่างๆพวกนี้ก็สำหรับเอาไว้ให้สัตว์ เลี้ยงสัตว์ได้หมดเลย นะก็จะมีการวางท่อแม่ท่อประปา มีที่สูบน้ำอยู่วันตอนช่วงนี้นะครับเราก็จะสูบน้ำแล้วก็มาลดน้ำในช่วงหน้าแล้งบ่อของเราก็จะไว้คอย support หน้าแล้งได้ บรรยากาศ คือที่ของพี่เซฟเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งก็คือ ที่ของที่บ้านเนี่ยจะบอกว่าที่ของที่บ้านเนี่ย ดีตรงที่ว่า ติดกับทาง น้ำสาธารณะคืออยู่ฝั่งนอกรั้วนั้นนะครับ ถ้าช่วงหน้าแล้งจริงๆแล้วมันไม่แล้งแบบสุดๆเนี่ย เราสามารถสูบน้ำจากฝั่งทางนู้นมาเข้าที่บ่อเราได้ด้วย นะครับ มันก็ทำให้เราสามารถทำเกษตรกรรม ได้ง่ายมากขึ้น นะ ไปดูทุ่งนากันต่อ ทุ่งนาวันนี้ก็มีพี่สาวครับ2คน แล้วก็มีพี่ชายอีกคนหนึ่งก็ จะมากำลังเขาเรียกว่า กำลังดำแซมนา นะครับ อันนี้จักรยานนะครับจักรยานคู่ใจของพี่สาวก็ เขาบอกว่ากลัวมันล้มก็เลยนอนไว้เลย นี่ก็บ้านๆชิวๆ ทุ่งนาครับทุ่งนา พี่สาวก็ นู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะค่อยๆทำ เห็นไหมนะ พาไปดูอีกที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นแค่ ที่เล็กๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดู อีกที่ที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อาจจะ แต่ว่าเราคงไม่เดินไปนะครับมันจะไกลเดี๋ยวจะขี่ รถมอเตอร์ไซค์ไป จะพาไปดู ตรงนั้นจะเป็นที่ ล้อมรั้วเรียบร้อยละตรงนั้นจะเลี้ยงควายค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมี คอกนะครับเป็นคอกควาย พาไปดู สักครู่สักครู่อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณแค่500 เมตร จุ๊บ สักครู่หนึ่งนะครับที่มีรถมา ไปเดี๋ยวเรามาใหม่ โอ้ย เรียบร้อย บรรยากาศ ชิลๆเย็นๆ วันนี้ดีครับฝนค่อนข้างที่จะตกลงมาเป็นครั้งคราวๆ <laughs> นี่ <laughs> ชื่อ อ่ะให้ดูข้างหน้า นี่ อันนี้ก็เป็นคอกควายของที่บ้านที่หนึ่ง นี่จะเป็นของหลานนะครับหลานอีกคนหนึ่งของพี่สาวแหละ เขาก็ จะมีทั้งควายทั้งไก่ทั้งอะไรแล้วก็ ล้อมรั้วไว้อย่างดี ควายน้อย ล้อมรั้วยาวมาเลย นี่ดีหน่อยเป็นทางคอนกรีตเรียบร้อยหมดละ ล้อมชนมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำไว้นะครับก็ไว้สำหรับตอน หน้าแล้งแหละ นี่เห็นไหมครับ บรรยากาศของเราพาไปดู โซนฝั่งทางนี้ครับมันดีอย่างก็คือมันติดถนนติดหมู่บ้าน ดูแลก็จะง่าย แต่ก็ ต้องดูว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง นี่เจอญาติ เจอผู้ดูแลกิจการ
ดูโครงการวันไหนจะพอมีเงินเนี่ย 10 ปี
นี่เห็นไหม
ไหนดูมันเป็นภาพไหน ดูไปเห็นฝั่งนู้นเนี่ย
ถ้าจะเห็นตัวเรามันก็ต้องมาทางนี้นี่
นี่ก็ถือจริง
นี่ก็ปลูกหญ้าไว้เพื่อ หน้าลงหน้าแล้งก็มาตัดให้มันกินได้กินควาย มีปลาไหมเนี่ย
ไม่รู้
วน ไปครับ อันนี้ก็ทางกลับบ้านของเรา บรรยากาศก็จะชิวๆหน่อย ทางกลับบ้านเราบรรยากาศก็จะชิวๆแบบนี้แหละครับแต่ว่า อย่า ให้เล่าถึงเมื่อสมัยตอนแบบพี่เซฟยังเด็กๆนะโอ้โหถนนเส้นนี้แบบ สุดยอดอ่ะ ไม่มาดีกว่าทางนี้บอกให้ ก็วิถีชีวิตก็จะเหมือนกับ แถบภาคบ้านอีสานทั่วไปนะครับก็จะมีการทำนาการ เลี้ยงควายเลี้ยงวัวกันปกตินะแล้วก็อันนี้เขาก็จะไป เกี่ยวหญ้า โอเคงั้นก็พี่เซฟขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้ายังไงถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวพี่เซฟ จะมาพาไปแวะดูอีกเรื่อยๆนะครับอันนี้ครอบครัวคนอื่นนะ โอเคงั้นพี่เซฟฝากไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ฝากช่องของพี่เซฟไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้ายังไงชอบแนวๆอย่างนี้คอมเมนต์พูดคุยมาได้เดี๋ยวพี่เซฟจะอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆนะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ